ช่องไก่ 888 วิเคราะห์เลขเด่น เลขเด็ด แนะแนวทางในการเสี่ยงโชค คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อวิเคราะห์แนวทางตัวเลขในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้จะเป็นแนวทางของตัวเลขเด่นบนนะคะ จะเป็นตัวเลขเด่นบนนะคะที่กำลังเดินดีอยู่ในขณะนี้นะคะ ตัวเลขเด่นบนที่มักจะมาแทบจะในทุกงวดในขณะนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นตัวเลขตัวไหนนะคะ ตัวเลขเด่นบนที่กำลังเดินดีอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็คือเลข 5 และเลข 8 นะคะ ในงวดที่ผลรางวัล 3 ตัวบนออก 258 นะคะ ตัวเลขเด่นบนเลข 5 และเลข 8 นะคะ จะเป็นเลข 5 นะคะ เข้าที่หลัก 10 บนนะคะ และเลข 8 นะคะ เข้าที่หลักหน่วยบนนะคะ ในงวดต่อมานะคะ ผลรางวัล 3 ตัวบนออก 235 นะคะ ตัวเลขเด่นบนเลข 5 และเลข 8 นะคะ จะเป็นเลข 5 นะคะ เลข 5 เข้าที่หลักหน่วยบนนะคะ งวดต่อมานะคะ ผลรางวัลออก 068 นะคะ ตัวเลขเด่นบนเลข 5 และเลข 8 นะคะ จะเป็นเลข 8 นะคะ เข้าที่หลักหน่วยบนนะคะ งวดต่อมานะคะ ผลรางวัล 3 ตัวบนออก 159 นะคะ เลขเด่นบนเลข 5 และเลข 8 นะคะ จะเป็นเลข 5 นะคะ เข้าที่หลัก 10 บนนะคะ งวดต่อมานะคะ ผลรางวัลออก 308 นะคะ เลขเด่นบนเลข 5 และเลข 8 นะคะ จะเป็นเลข 8 นะคะ เข้าที่หลักหน่วยบนนะคะ และในงวดต่อมานะคะ ผลรางวัล 3 ตัวบนออก 597 นะคะ เลขเด่นบนเลข 5 และเลข 8 นะคะ จะเป็นเลข 5 นะคะ เลข 5 เข้าที่หลักร้อยบนนะคะ ในงวดต่อมานะคะ ผลรางวัล 3 ตัวบนออก 905 นะคะ เลขเด่นบนเลข 5 และเลข 8 นะคะ จะเป็นเลข 5 นะคะ เลข 5 เข้าที่หลักหน่วยบนนะคะ ตัวเลขเด่นบนเลข 5 และเลข 8 นะคะกำลังเดินดีต่อเนื่องอยู่ในขณะนี้นะคะ ตัวเลข 5 และเลข 8 นะคะ ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนะคะ ที่จะมาออกผลรางวัล 3 ตัวบนนะคะ เพราะว่าเลขเด่นบนเลข 5 และเลข 8 นะคะกำลังเดินดีต่อเนื่องอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็มาคอยลุ้นกันนะคะว่าในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2565 นะคะ เลข 5 และเลข 8 นะคะ จะเป็นตัวเลขตัวไหนนะคะ ที่จะไปออกผลรางวัล 3 ตัวบนนะคะ ในการคัดเลือกตัวเลข 3 ตัวบนนะคะ ก็จะต้องมีเลข 5 และเลข 8 ติดกันไว้บ้างนะคะ เพราะว่าเลข 5 กับเลข 8 นะคะกำลังเดินดีต่อเนื่องนะคะสำหรับแนวทางนี้กำลังเดินดีต่อเนื่องนะคะ เราก็ต้องนำมาใช้ในการพิจารณาคัดเลือกตัวเลข 3 ตัวบนนะคะสำหรับแนวทางตัวเลขในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Kaiii 888 นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนของคลิปใหม่ๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ